ตรงนี้เจออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมผมกับผม yeebbz channel นะครับ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Short Life นั้นนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับโอ้ เสียงอะไรวะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ต่อจาก part ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าเรามาต่อที่ว่าด่านเลเวลที่หกกันเลยนะครับ let's go มาดูว่า part นี้พี่เยียจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับผมโอ้โหเปิดปุ๊บเจอขวานเลยเหรอวะ เอาดิวิ่งดิวิ่งดิเอาสวย ผลครับ เอาเรื่องวะเฮ้ยระเบิดวะ เฮ้ยจ้ะเกือบโดนแล้ววะ โอ้รู้สึกว่าเปิดคลิปปั๊บเจอด่านโหดเลยเว้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง โอเคผ่านครับอันนี้มันเลเซอร์ เกือบโดน ต่อไปก็ โอ้โห แล้วตูจะผ่านยังไงวะน่ะ เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลุงแก่ลุงลุงโอเคไม่โดนละรอดเฉยตตรงนี้เป็นสะพาน น้ำแดงด้านล่างใช่ไหม นั่นไง รีบๆไปโอเคสวย <coughs> โอเคสวยครับ โอ้สปริงโอ้โห สปริงเลยเหรอเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหเปิดปุ๊บเจอเจอเสียงเลื่อยเลยอ่ะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย และ โดนได้ไงวะเมื่อกี้อะ เฮ้ย ไม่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  ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนเอาใหม่ พี่เยียไม่หัวร้อน โอเค โอเคสวย โอ้โหอะไรด้านหน้าวะเนี่ย ต่อไปก็ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อธนูอยู่ด้านบน กระโดดเอาดาวก่อนเฮ้ยเชี่ยโดนหัวลุกขึ้นดิ ไอ้งามไส้มึงกระโดดขึ้นดิอ้าวโดนแล้ว ทำไมมึงไม่กระโดดวะอ๋อ เอาเอาเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
Two thousand years later.
คนแก่จอมตะกระไปดิ โอเค เฮ้ยงามไส้โดนแล้วกูนั่นไงหัวหลุด นี่มันก็แค่เริ่มต้นเองเลเวลเจ็ดเองนะเนี่ยอะไรมันจะยากขนาดนี้วะเนี่ย อย่านะอย่านะเว้ย สวยครับ ระวังตรงนี้ก่อน โอเค เริ่มต้นไปถ้าไม่ได้ดาวก็ไม่สนใจละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามหลังดาวให้ดีเว้ย ไอ้งามไส้โดดขึ้นดิลุกขึ้น ไอ้ชาเกือบโดน ขอไปที่พูดคำหยาบนะครับผมสักครู่ อ๋อจับไอ้นี่เหรอ เออโอเค เอาเอา มึงก็ยุกขึ้นดีวะโอ้ปักหัวเลยอะธนูปักหัว ตัวนี้คืออะไรวะ เอ้า อ๋อ ไอ้มันล้มใช่ไหมโอเคสวยเป็นสะพานเฉยโอเค เอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนว่ะ เชี่ยเอ้ยนิดเดียวอะเมื่อกี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย เกือบแล้วไหมล่ะ นั่นไงนั่นไง ผมว่าแล้วมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด โอ้โหขาหักงามไส้แล้ว ขาหักเว้ยอย่านะเว้ย มึง มึงต้องไปมึงต้องคลายไปแล้วเดี๋ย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 ว เออเออ จับไหมอ๋องามไส้แล้ว ลุกขึ้นไปดิอือ อืออือโอเคไปได้ละ จะคลานทำไมเนี่ย โอ้โห แค่ยืนมึงก็ยืนไม่ไหวแล้วอ่ะไอ้แก่เอ้ยนี่ อ้าว <laughs> นี่เออโอ้ย คนเล่นเหนื่อยแทนอ่ะ เอา เฮ้ย เชี่ยวิ่งวิ่งวิ่งนี่เอออย่าเกือบโดนแล้ว อ่านี่แหละตรงนี้แหละคือประเด็น เชี่ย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  เกือบแล้วไหมล่ะ หนึ่งสองสาม นั่นไงเกือบแล้วไหมล่ะโอเค this way เหมือนเดิมครับลงด้านล่าง อย่าหักนะเว้ยโอเคสวย เอาเรื่องว่ะสามดาวว่ะเอาเวนซัมโอเค ไปกันต่อเลยครับผม โอ้ยต้องต้องต้องขึ้นไปแล้วว่ะ ด้านหลังอะไรวะด้านหลังปูนมาหรือว่าอะไรอ๋อมันมันบีบมันบีบให้มันเนี่ย ถ้าเราไม่ไปมันบีบให้ให้แบนเลยตรงนี้เป็นถังใช่ไหมเชี่ยแล้วติดทำเชี่ยเลยนั่นไง จะติดทำเชี่ยอะไรวะอ๋อ รีบรีบไปรีบรีบไป เร็วเร็ว ลุกขึ้นก่อนพ่อหนุ่ม โอเค สวย โหเสียงลั่นเลยเฮ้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 ยอย่าหักนะเว้ย เฮ้ย นั่นไง สวยตรงนี้คือเลื่อย ผ่านง่ายๆครับ ตรงนี้เจออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โอ้โห ปะโถเอ้ยนิดเดียวแต่แท้
Uh.
ด่านมันเริ่มยากนะครับท่านผู้ชม เอา เออไอ้ถัง เกือบอะไรไปแล้ว เตะถังก่อนปัง อ้าว เอ้าถังไม่ระเบิดว่ะ เฮ้ย นั่นไงนั่นไง นั่นไง เละตุ้มเป๊ะ เร็ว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  ขึ้นไปเออลุกขึ้นมาโอเคเออ สวยปัง จะแตกแล้วครับ ตรงนี้อ่ะผมรู้ผมรู้ทัน เดี๋ยว หนึ่งสองสามเอออย่าเกือบโดน นี่กระโดดผ่าน แต่ประเด็นคือตรงเนี้ยเราต้อง นี่เราต้องซ้อมก่อนซ้อมก่อน เอ่อนี่โอเค เรามาดูซิว่าจังหวะมันจะมีไหม โอเคน่าจะผ่านอยู่แหละ โอเคผ่านครับ โอเคดาวที่สอง งามไส้แล้ว ติดขาปะโถเอ้ย แต่ตรงนี้ก็อย่าประมาทแล้วกัน โอเคจังหวะไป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 เร็วเร็วเร็วโอเคสวย ตรงนี้น่าจะเดินได้ไหมวะ อ๋อไม่ได้วะ ไปแล้ว รอดไหม รอดวะรอดวะ โอ้โหเสียงอะไรวะน่ะ อย่าอย่าเว้ยนิดเดียวโอเคสวยโอ้ต้องคลานเข้าเลยเนี่ย กากเลยอะ โอเค โอ้โห เออกูละท้อ กว่าจะผ่านแต่ละด่าน โอ้โหงามไส้แล้วโอ้โห What เมื่อสักครู่นี้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนโอเค ตรงนี้อะไรอ่ะ อ่านี่ไงนี่ไงผมว่าแล้ว ต้องต้องดันนี่ไปอ่ะถ้าเราอยากจะผ่านได้นั่นไง งามไส้แล้วสวย ยังจะโดนอีกเหรอวะเนี่ย เอา โอ้โหอะไรครับเนี่ยดูดิ เนี่ยตรงเนี้ยมันคืออะไรเนี่ย งามไส้แล้ว โอ้ยชี้ แค่ตรงนี้ก็ยากแล้วนะดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ โอเค ต้องดันแบบเนี้ย ยังจะโดนอีกเหรอวะ เออตรงนี้ต้องทำไงวะเนี่ยอ๋ออ๋อ โอเครู้แล้วต้องคลานใช่ไหมโอเคผ่าน ตรงด้านหน้านี่โอ้โหได้ยินเสียงเลยงามไส้แล้วเกือบโดน มันดักรอเลยอ่ะอ๋อตรงนี้ รอใช่ไหม งั้นก็รอตรงนี้ มับเข้าให้ อือหือ ยืนยืน ลงไปโอเคได้อยู่ ลุกขึ้นหน่อยดิ น่าจะไม่มีอะไรมั้งตรงเนี้ยโอ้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  ใครว่าไม่มีใครว่าไม่มีนะเนี่ย โคตรเยอะเลยอ่ะ โหมันเล่นเวลาด้วยว่ะ เดินก็ได้โอเคผ่านครับโอ้โห โว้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  ด้านหน้ามันคืออะไรวะเนี่ยวะ เอ้ยเกือบโดนปักแล้ว โอเคผ่านครับว้าว เฮ้ยถือว่า ถือว่าครั้งเดียวรู้เรื่องเลยแล้วเนี่ย โอ้ไม่ใช่ดิสองครั้งเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับผม อ่ะ ด่านที่สิบอันเนี้ย อ่าเลเวลที่สิบใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้ดูก่อนว่ามันคืออะไร มันมีฮีโร่ให้เลือกด้วยเหรออ๋อนี่ไง อ๋อเราต้องสะสมดาวเพื่อที่จะเปิดซื้อตัวละครนี้ครับโอเคอ๋อ อ๋อมีผู้หญิงด้วย เดี๋ยวดูแต่ละคนหน่อยดิ โอ้คนนี้จ้าบเลยว่ะอุ๊บ ดูหัวดิท่านผู้ชม อ๋อคนนี้ต้องซื้อเหรอเนี่ยซื้อกับเหรียญ โอ้ยโอ้มีอ้วนด้วยผู้หญิงด้วยโอ้ตำรวจ เอาเรื่องว่ะเยอะอยู่นะตัวละครที่เขาให้เล่นเยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาต่อกัน part ต่อไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พี่เยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เยในการทำคลิปเกม Short Life ต่อไปนะครับผมอ่ะ วันนี้พี่เยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ